รถพระเอกครับผม สิมาดึงคันนี้เบิ่งว่าสิได้บ่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาคันนี้ออกก่อน เบิ่งว่าจะได้หรือบ่ได้ครับเพิ่นมาเบิ่งหมอลำแล้วเพิ่น เพิ่นเหลียวบ่เห็นถนน ก็เลยตกคลองครับ เอาพระเอกเข้ามารถกู้ภัย คอนไว้เฮากันท่าทายอยู่น้ำเด้อลูกเด้อ เนื่องเด้อ อืม เอาเบิ่งครับ ซอยเต็มที่เบิ่งว่าจะขึ้นหรือว่าขึ้นครับผมเรามาลุ้นช่วยกัน <laughs> เอาไปแล้ว เอามา กู้ภัยมาแล้ว อ่า ตาตาเราขี่บัดนี้เราเหลียวไม่เห็นครับเราเราเหลียวไม่เห็น อ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าครับ เอาเบิ้งครับ มาดันทั้งพี่ไว้ละมาดันมาดันทั้งพี่ไว้ เดี๋ยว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  เอาไปแล้ว อ่ะ มาลุ้นกันครับ แหลมแหลมแหลม ระวังมันไหลระวังมันไหลระวังมันไหล เอา เอามาแล้ว ของจริงของจริงของแท้ เราไปใส่ล่ะ
แหลมแหลมขึ้นแล้วแหลม เออขึ้นแล้วเราขึ้นครับปะค่อยแล้ว
ลงไปข้างล่างน้ำเด้อลงไปข้างล่างแล้วลูกอยู่เลยอ่าระวังด้วยนะลูกระวังด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาท่านได้ดึงอยู่ <laughs> เอาเป็นแล้ว เอาเบิ้งครับ เอาเด้อเด้อเด้อ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  มันติดมันติดมันติด ยกข้างหน้าได้บ่ยกข้างหน้าได้บ่ เอา เอ๊บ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 โอ้โห แจ๋วบอกแล้วของแท้ อ่าได้ใส่ประโยชน์ครับผม อ๋อเอา ผู้ใดครับเนี่ย ปะโถ ช่างแหลมขับตัวเนี่ย ปะโถ แจ๋วแจ๋ว ไว้ถ้าประมาณแหลมขับขึ้นมาเลยนะดิเด้อ
เมาครับโชเฟอร์โชเฟอร์เมาครับ เมาครับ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 เมาเมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมมาเมา
เมาป่ะเนี่ย
เมาว่ะปวดครับ
ตาตาครับเจ้ มันเหลียวไม่เห็นนี่ตา
อ๋อมันเลื่อมไฟครับ
เหรอ เอาขับดีๆขับดีๆแหลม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 ครับไม่แหลม
ไฟมาหลาย
อ่าอ่าโอเค เรียบร้อย เสร็จภารกิจครับผมแจ๋ว อ๋อโอเคเนี่ยของแท้ครับของแท้
ไม่จะได้ติดจะอันนี้หรอ
ของแท้ครับกู้ภัยของแท้ครับ
อยู่หลังเวทีพอดีครับ
เอา เรียบร้อยครับ ขึ้นไปแล้ว
จะได้ทันมาแล้ว
<laughs> เอาตาขับดีๆนะตาเด้อขับดีๆเด้อ ครับผมตาครับครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับตา ไปแล้วครับ